สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเราครับ คือกลุ่ม WAAN-NOY นะครับ หรือแชทบอทแนะนำการทานอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเฉพาะบุคคลครับ เรามาดูความหมายของโรคเบาหวานนะครับ โรคเบาหวานเกิดจากความผิดปกติของร่างกายที่ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้อย่างเพียงพอครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สามารถนำไปเผาผลาญได้ หากปล่อยปละละเลยนะครับ จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนมากมาย เช่น เท้าเป็นแผลเรื้อรัง โรคไต โรคต้อกระจกตาเสื่อม เป็นต้น ผู้วิจัยนะครับก็เลยได้พัฒนาแชทบอทขึ้นมานะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถเลือกทานอาหารได้อย่าง เหมาะสมและมั่นใจลดความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนและการตายที่เกิดขึ้นจากโรคเบาหวานครับ โดยวัตถุประสงค์หลักๆของโครงการมีทั้งหมด 4 ข้อดังนี้ครับ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยโรคเบาหวานในการเลือกทานอาหารครับ 2. เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการทานอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ 3. เพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากโรคเบาหวานครับ และ 4. เพื่อลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นจากโรคเบาหวานครับ เทคโนโลยีที่เราใช้นะครับมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ Line API Line API นะครับใช้เป็นตัว interface ติดต่อกับผู้ใช้งานนะครับ 2. Dialogflow ครับ Dialogflow นะครับเป็นเครื่องมือในการทำ NLP ช่วยในการประมวลผลคำครับ 3. AppScript ครับ AppScript เป็นตัวช่วยในการ fulfillment ครับ 4 ก็คือ Google Sheet นะครับ เราใช้ Google Sheet ในการทำเป็น Database ครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างการทำงานของระบบครับ โครงสร้างการทำงานของระบบจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของการประมวลผลคำนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของการ fulfillment นะครับ มาดูในส่วนของการประมวลผลคำครับ เริ่มแรกนะครับ กระบวนการทำงานของส่วนนี้นะครับ user จะส่ง input เข้ามาเป็น user message หลังจากนั้นนะครับ ก็จะส่งไปที่ Dialogflow ครับ Dialogflow นะครับจะเป็นตัวทำหน้าที่ในการประมวลผลคำจาก user message ที่เข้ามาครับ พอ Dialogflow ประมวลผลคำแล้ว Dialogflow ก็จะเป็นตัวกำหนดว่า message ที่เข้ามาควรจะไปอยู่ intent ไหน และ Dialogflow ก็จะส่ง reply message กลับเข้าไปที่ user ครับ เรามาดูส่วนการทำงานของ fulfillment นะครับ fulfillment นะครับ เราใช้ webhook เป็นตัวติดต่อจาก AppScript ครับ ซึ่งไอตัว webhook เนี่ยจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่าง Dialogflow แล้วก็ AppScript เพื่อต่อไปยังส่วนของ Google API และ Google Sheet ครับ เรามาดูกระบวนการทำงานของส่วน fulfillment นะครับ เริ่มแรกนะครับ Dialogflow นะครับ ก็จะส่ง webhook request เข้าไปที่ AppScript ครับ พอ AppScript รับ webhook request แล้ว ก็จะทำการแปลงตัว webhook request นะครับ ไปเป็นคำสั่งต่อไป เช่น ถ้าเกิดว่า Dialogflow ส่ง intent ที่ใช้ในการสร้างกราฟขึ้นมา Apps Script ก็จะรับตัว request ตัวนั้นและส่งต่อไปยัง Google API เพื่อทำการ generation chart ออกมาครับ ภาพรวมความพึงพอใจในการใช้งานแชทบอท WAAN-NOY นะครับ มีผู้พึงพอใจมากที่สุดร้อยละ 29.2 พึงพอใจมากร้อยละ 50 พึงพอใจปานกลางร้อยละ 16.7 พึงพอใจน้อยร้อยละ 4.2 และพึงพอใจน้อยมากร้อยละ 0 ครับ และนี่ก็คือหน้าตาระบบต้นแบบของทั้ง 5 ฟีเจอร์ที่ WAAN-NOY ได้ทำออกมาครับ ซึ่งทุกท่านสามารถสแกน QR code ข้างหน้านะครับ เพื่อทดลองใช้งานแชทบอทได้นะครับ ฟีเจอร์แรกนะครับฟีเจอร์ Get Data นะครับฟีเจอร์นี้นะครับใช้สำหรับเก็บข้อมูลสุขภาพต่างๆ เพื่อนำไปประกอบกับการใช้งานฟีเจอร์อื่นๆครับฟีเจอร์ที่ 2 ก็คือ Nutrition Information นะครับฟีเจอร์นี้นะครับจะให้ข้อมูลสารอาหารนะครับรวมถึงค่าพลังงานที่ต้องใช้ของเมนูที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามาครับฟีเจอร์ที่ 3 ก็คือ Food Recommendation นะครับฟีเจอร์นี้จะแนะนำอาหารให้กับผู้ใช้นะครับ ซึ่งข้อมูลจะอ้างอิงจากข้อมูลสุขภาพของผู้ใช้ครับฟีเจอร์ที่ 4 นะครับฟีเจอร์ Add Menu นะครับก็คือผู้ใช้สามารถเพิ่มเมนูอาหารที่เคยทานไปแล้วได้เข้ามาในระบบครับ และฟีเจอร์สุดท้ายก็คือฟีเจอร์ Report นะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น Daily แล้วก็ Weekly Report ครับ ซึ่งเราจะแสดงข้อมูลย้อนหลังของผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งข้อมูล Daily ก็จะแสดงข้อมูลเมนูอาหาร ข้อมูลสารอาหารที่ผู้ใช้ได้ทานในวันนั้นครับ ส่วนข้อมูล Weekly Report นะครับ ก็จะเป็นข้อมูล 7 วันย้อนหลังนะครับ ข้อมูลสารอาหารที่ผู้ใช้ได้ทานอาหารนั้นๆนะครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ